ถือว่าเริ่มขึ้นแล้วค่ะกับช่วง เจ็ด วันอันตรายเฝ้าระวังอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลสงกรานต์นะคะ ปีนี้ก็มีการนำแนวทางประชารัฐมาใช้ในการแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุด้วยค่ะ
โดยใช้ชื่อว่า หนึ่ง ชุมชน หนึ่ง หมู่บ้าน หนึ่ง ด่านตรวจนะครับ เพื่อส่งเสริมให้เฝ้าระวังคุมเข้มผู้ที่ขับขี่ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงที่เกิดอุบัติเหตุได้ครับ วันแรกของการเปิดศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเพื่อป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ปีนี้ เริ่มตั้งแต่วันนี้ครับจนถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายน ถือเป็น เจ็ด วันอันตรายที่ต้องคุมเข้ม โดยในปีนี้รัฐบาลเน้นให้ทุกฝ่ายจับตาผู้มีพฤติกรรมเสี่ยงอุบัติเหตุทั้งเมาแล้วขับในถนนสายรองและถนนสายหลัก โดยใช้ด่านชุมชนตักเตือนคนเมาแล้วขับ ส่วนมาตรการเมาจับยึดปีนี้ครับหากพบการกระทำผิดจะถูกยึดใบอนุญาตขับขี่และรถเป็นการชั่วคราวและปีใหม่ที่ผ่านมาผู้ที่เมาแล้วขับนะครับและโดนยึดรถพบตัวเลขลดลงร้อยละเจ็ด นอกจากนี้จะมีการควบคุมการจำหน่ายและเครื่องดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในช่วงเวลาและสถานที่จะมีการควบคุมตามกฎหมายที่กำหนดไว้ครับ